ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่มีแบตเตอรี่อึดและระบบชาร์จเร็ว Xiaomi 17 Pro Max ยืนยันความสามารถในการทดสอบแบตเตอรี่และระบบชาร์จล่าสุดจาก GSMArena แบตเตอรี่ที่อึดแรง Xiaomi 17 Pro Max มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เจ็ดพันห้าร้อย mAh ที่สามารถใช้งานได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง นี่เป็นผลที่ยอดเยี่ยมเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง การทดสอบแบตเตอรี่ ผลการทดสอบแบตเตอรี่ของ Xiaomi 17 Pro Max ทำให้คุณตื่นตาตื่นใจการทดสอบด้วยระบบ Smart Voice Service App แสดงให้เห็นว่ามันสามารถทำเวลาสนทนาได้นานกว่า สี่สิบ ชั่วโมง และเล่นเว็บได้ใกล้ ยี่สิบ ชั่วโมง ดูวิดีโอได้ถึง ยี่สิบเก้า ชั่วโมง และเล่นเกมต่อเนื่องได้มากกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง มันไม่เพียงแต่ชนะคู่แข่งอย่าง Oppo Find X เก้า Pro และ iPhone 17 Pro Max แต่ยังทำได้ดีกว่าในทุกๆ ด้าน ระบบชาร์จ หนึ่งศูนย์ศูนย์ W HyperCharge อีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจคือระบบชาร์จ หนึ่งศูนย์ศูนย์ W HyperCharge ที่สามารถชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในเวลาเพียง หกสิบสอง นาทีเท่านั้น เมื่อเทียบกับรุ่นพลังใกล้เคียงอย่าง Oppo Find X เก้า Pro ที่มีระบบชาร์จ แปดสิบ W Super ก็ชนะไปอย่างชัดเจน สมาร์ทโฟนที่สมดุล Xiaomi 17 Pro Max มีสมดุลที่สมบูรณ์ระหว่างแบตเตอรี่ขนาดใหญ่และระบบชาร์จเร็วทำให้เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งานได้ทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่ สเปคที่น่าตื่นตาตื่นใจ แบตเตอรี่ เจ็ดพันห้าร้อย mAh ไอออน ระบบชาร์จ หนึ่งศูนย์ศูนย์ W Xiaomi HyperCharge เวลาชาร์จเต็ม หนึ่ง ชั่วโมง สอง นาที ชาร์จ สามสิบ นาที เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คะแนนการใช้งานจริง ยี่สิบ ชั่วโมง ห้าสิบ นาที เวลาสนทนา สี่สิบ ชั่วโมง สิบแปด นาที เวลาใช้เว็บ สิบเก้า ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที เวลาดูวิดีโอ ยี่สิบเก้า ชั่วโมง เวลาเล่นเกม สิบเอ็ด ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที แต่ที่น่าสนใจคือคุณคิดว่า Xiaomi 17 Pro Max จะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณหรือไม่ อย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการใช้งานจึงมีหลายคนที่อยากรู้ว่ามันดีเพียงใด